Tactical Reload นะครับ ยิงไม่หมด mag นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลย ครับอันนี้ก็ง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะของเก่าต้อง อย่างนี้ครับเจ็บนิ้วนะครับ อันนี้ก็ง่ายครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับเป็นช่อง James Tum Rai ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้กันครับ Mag Release นะครับ หรือว่าปุ่มปลด Mag นะครับ ของเจ้า CZ Scorpion กันนะครับ อ้าว เราจะมาเปลี่ยนเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ้าว ก่อนจับถือปืนทุกครั้งนะครับ นี่ค้างสไลด์แล้วนะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ มาดู ไม่มีลูกนะครับ โอเคครับ โอเคลั่นไปทางที่โอ๊บ ยิงทิ้งโอเคครับ ไม่มีลูกนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเจ้า Mag Release กันนะครับ เปลี่ยนเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนื่องจากผม พบปัญหานะครับ ในการโหลดแบบ Tactical Reload นะครับ ก็คือ ถ้าโหลดแบบปกติ Emergency Reload นะครับยิงหมดค้างสไลด์นะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ก็ มันก็ drop mag ได้ปกตินะครับ ก็คือกดปุ่มปุ๊บ แมกกาซีนหล่น ง่ายมากครับ หล่นปกติเลย ไม่ต้องเอียงอะไร หล่น mag ก็หล่น นะครับ ดูอีกรอบนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บ drop หล่นนะครับ แต่พอ ผมต้องการ Tactical Reload นะครับ ก็คือ เรายังยิงกระสุนไม่หมดนะครับ ยังมีกระสุนค้าง อยู่ในแมกกาซีนนะครับ แต่ว่า เราต้องการ reload พอ reload ปุ๊บ ก็คือมือที่ถนัดก็ถือปืนนะครับ มือข้างที่ไม่ถนัดก็ reload ก็ ต้องใช้นิ้วโป้งนะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดึง mag ออก ซึ่งเมื่อเราทำเร็วๆนะครับ ค่อนข้างเจ็บนะครับ ผมลองซ้อมแล้วก็ ลอง Tactical Reload ดูนะครับ จะค่อนข้างเจ็บนิ้วโป้งนะครับ เนื่องจาก มันไม่เรียบนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ มา เปลี่ยนมาใช้ของยี่ห้อ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ยี่ห้ออะไร Strike Industries นะครับMag Release เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีเปลี่ยนกันครับ <coughs> มาดูในกล่องนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ในกล่องให้อะไรมาบ้าง ให้ พินมานะครับกับสปริง พินกับสปริงนะครับ แล้วก็ ตัว Mag Release นะครับ ชิ้นส่วนจะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งของเดิมก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน นะครับ เริ่มแรกนะครับก็ ดึงพินสลักนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแค่ช่วง lower มันนะครับ ช่วงล่างนะครับ อ๋อ ต้องค้างสไลด์ก่อนนะครับ ถึงจะเอาออกได้ ค้างสไลด์ปุ๊บ ดึงพินออก <coughs> โอเคครับ เราใช้แค่ช่วงนี้นะครับ นี่ก็เอาเก็บไป เราจะดูแค่ตรงนี้นะครับเรามาซูมกัน พับ โอเคนะครับ เราก็ต้อง เอาพิน ออกนะครับตรงนี้ เราก็จะใช้เครื่องมือเท่าที่มีนะครับ หาอะไรมาลอง ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเอาหมุดตัวนี้ออกนะครับ เราก็ต้องหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมมานะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ที่มันใกล้เคียงสุดนะครับ ตอกลงไป นี่ผมตอกไปนิดนึงแล้วนะครับ ตอกลงไปเลยครับ ยังไม่หลุดนะครับ นะฮะ ยังไม่หลุดนะครับ ตอกให้หลุดไปเลยนะครับ โอเค หลุดแล้วนะครับ หมุดหลุดออกมาแล้วนะครับ เก็บเอาไว้ คราวนี้เราก็มาดึง สลักออกนะครับ คราวนี้ ตัวโปรเซฟเก่าก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค คราวนี้เราก็ใส่ตัวใหม่ ตัวแต่งไปนะครับ สปริงก็ใช้ของตัวแต่งไปเลย ใส่ตำแหน่งเดิมเข้าไปนะครับ มาดูกัน ใส่เข้าไปด้านนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่ถูก อ๋อ โอเค ตำแหน่งนี้ ดูด้านบนนะครับ เราก็มาดูรูตรงนี้ รูตรงนี้ให้ตรง แล้วก็นิ้วมาจัดดันไปปุ๊บคราวนี้รูก็ตรงแล้ว เราก็เอาหมุดใช้ได้ทั้งของใหม่ทั้งของเก่านะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ หมุดเก่า ดีไหม เราก็ตอกไปเลย โอเคครับ เรียบร้อย ง่ายไหมครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือ เราปลดตรงนี้ก็ได้ครับเกี่ยว เดี๋ยวผมต่อก่อนนะครับมันจะได้เห็นชัดๆ ครับเรามาต่อในส่วนของ upper กันนะครับ ประกอบในส่วนของ upper ก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับปึ๊บ นี่ดึงสลักมาก่อนครับ โอเคครับประกอบเสร็จแล้ว ง่ายไหมครับ ไม่มีลูกนะครับ จะเข้าก่อน คราวนี้ก็จะเห็นว่าปลด safe ง่ายง่ายกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรา ซูมเอาไปอีก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคราวนี้เรา magazine ไม่มีลูกนะครับ ใส่ไปปุ๊บ ยิงเสร็จ ปัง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  นี่ก็หล่น หรือ ยิงปกติปัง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  อย่างนี้ก็หล่นนะครับ หรือจะยิง ปัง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  ใช้ tactical reload นะครับ ปึ๊บ ครับ หยิบออกไปแล้วก็เสียบอันใหม่เข้าไป ครับการ reload ก็สามารถทำได้3วิธีนะครับ1นะครับ ก็กด reload เหมือนปกตินะครับ ก็คือกดตรงนี้ไป ปึ๊บ กดไปปึ๊บแม็กหล่นนะครับ2นะครับยิงเสร็จปังปังปัง แล้วก็ตบลงนะมันมีด้านข้างนะครับ สกิปลงได้เหมือนกัน แล้วก็แบบที่3นะครับก็เป็น tactical reload นะครับยิงไม่หมดแม็กนะครับแล้วก็ ดึงออกมาเลย ครับนี่ก็ง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะของเก่าต้อง อย่างนี้ครับเจ็บนิ้วนะครับ อย่างนี้ก็ง่ายครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับการ เปลี่ยน Mag Release นะครับ หรือว่าปุ่มปลด Mag นะครับ เป็นของ Strike Industry นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ